ออกมาแล้ววะเธอ ออกมาเล่นแล้ววะเธอ โอ้ย เกาขี้กากอีกแล้ว เนาเอ้ย นกเขาไม่ใช่นกเราได้แต่แลมอง ยินแต่เสียงฮ้องแตกแซวแซวยามมื้อเช้า จักอยู่เจียใดโตเพิ่นหาก็บ่เห็น จักสิย่างไปไส โอ้ย ข้อยว่าอยู่ ยอดบักเขียบข้อยคือบ่ยัง เจ้าเห็นบ่นี่พี่น้อง โตกินใบบักเขียบตัวนี้มันมีหลายโตอยู่บ่เนี่ย โอ้ย ต้นบักเขียบยักษ์เด้นี่ ซื้อต้นพันธุ์มาแต่โคราชพู้น ได้กินหน่วย 2 ปี 3 ปีแล้วล่ะ ปีกายนี้ ปีกายนี้บ่เป็นหน่วย แต่ว่าปีนี้คือสิได้กินอยู่ดอก แตกยอดอุดมสมบูรณ์ดีอยู่ เอา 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 พากันมุดหาหยังล่ะนะ หาหยังล่ะบัดนี้ โอ้ยเนาะ เอา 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 ถอย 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 เอา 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 เห็นแต่ดาก เห็นแต่ดาก อ้าว จักสิมุดมาหยังเนาะบาดนี้ อีพ่อเอ้ย มุดมาฮอดกอไผ่หลังบ้านแล้วพี่น้องนี่ กอไผ่หลังบ้านงึดหลาย มุดมา มุดมา จักมันสิมาจกหาหยัง มุด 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 ถอย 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 เฮ็ดหยังอีกบัดนี้ โอ้ย เอา แล้วแต่เธอสิขึ้นไป สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เอา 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 บัดนี้ โอ้ยเนาะ เฮ้ย ผู้เพิ่นคักเติบ ได้ยินเสียงนกพี่น้อง พู้น ได้ยินเสียงนกอยู่เทิงต้นไม้พู้น นกอยู่เทิงพู้น หาหม่องสิปีนขึ้นต้นไม้ได้บัดน้อยก็เป็นสไปเดอร์แมวอีก ไต่ขึ้นต้นไม้ขึ้นไปสิไปหาจับนกอีกแล้วนี่ นี่ นี่ บ่ได้เบิ่งหุ่นเจ้าของพู้น พู้น เห็นบ่ มด มด มดดำเสียแล้วเพิ่น เอา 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 เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ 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 ดื้อเด้ คันดื้อแม่พาเขาเมือเลย ห้ามเป็นสไปเดอร์แมว ห้ามไต่ เอา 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 หมุนไป ลัดเลาะไป ชมนก ชมไม้ ชมหนู แมงแคงพี่น้อง แมงแคงข้อ เคยเห็นบ่หมู่เจ้า แมงแคงข้อ ตกกะละมัง